สบายดีทุกผู้ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อน บรรยากาศนี่ก็ประมาณ 8 โมงกับ 6 นาที มื้อนี้ก็วันศุกร์วันที่ 10 เฮาสิมาปิ้ง โอ้ย เหล็กขีบก็อยู่เทิงปานนี้เนาะ สิมาปิ้งปลาทูอันตัวหนึ่ง เว้าไวนี่จังได๋เด้อมื้อนี้นะ เพราะว่าเคยเว้าไวหั้นนะ เฮาเคยเว้าไวแล้วอยากไว นี่เด้หมากแตบที่ว่าอันนั้น ที่ว่าหมากแตบ หมากแตบอันนี้ แช่เย็นแล้วก็จนว่าบ่เป็นตากิน ที่เราออกจากตู้เย็นแล้วมันนั่น มันหุบมันเหี่ยวเบิด ตำเมี่ยงแซ่บแล้วอันนี้เนาะ งัวก็มาวนแล้วมันฮู้ งัวบักใหญ่ก็เบิ่งผัดบ่มีเชือก เชือกไม่มี แล้วเฮาก็สิมาอุ่น ตัวนี้อุ่นหมากพริกหยวก ตำแจ่วอีก เฮาล้างน้ำแล้วมันนั่น เฮาแช่เย็น ปิ้งแล้วแช่เย็นไว้ แล้วยันมาอุ่นไว้ก่อนทุกคน จั่งสิมาตำใหม่ ลมหนาวคือเก่าเด้อมื้อนี้เด้อ ลมหนาวแฮงๆ จี้กระเทียมใส่น้ำก่อน หัวผักบัวซื้อมาเมื่ออันมื้อนั้นน่ะ มาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นจนอยากเบิด ปอกกาบมันออก มันหัวใหญ่ ผ่าอีก หอมหอมเนาะ ผักบัว เฮาสิมาจี่ พริกนี่ก็สิใส่อยู่บ่ นี่มันก็ โอ้ ใส่อยู่จักหน่อย ใส่อยู่สองหน่วย สองหน่วย จี่บักพริกกับจี่พริกหยวก พริกอันนี้พี่น้อง ยังสิตำป่น แต่ว่าปลาทูนางสิบ่ป่นนะ สิกินต่างหาก มีส้มผักนำ สุกแล้ว อุ่น เฮาก็สิมาตำ ถ้าแต่บักพริกอันนี้ยังบ่สุก ให้กระเทียมสุกก่อน หัวหอมใหญ่มันยังบ่สุก หอมบั่วมันใหญ่นะ ปิดไว้อย่าแมงวันตอม สุกแล้ว ปลาทูนี่ก็ค้างไว้นี่ก่อน ให้แล้วจะเอานำหลัง เฮาก็สิมาตำเลย กะทิ อันผักบั่วหัวหอมเฮานั่นแหละ กินแล้วก็จนไหม้เนาะทุกคน <coughs> คอเฮาอยากแหบ อยากเป็นหวัด เอาไว้นี่หายากๆ มาอีกอันนี้ เฮาก็สิตำก่อน จะเอานี่ลงนำหลัง คือว่าอยากตำนำอัน หยังเขาบอกว่าตำน้ำพริกหนุ่ม หากตำบ่เป็นคือเขาเจ้าเนาะ เป็นแบบนี้แหละ ตำลองเบิ่งสิเป็นหรือบ่เป็นก็บ่ว่ากัน น่าสิบ่เป็นหั้นแหละ <coughs> ใส่ไปเลย พริกหยวก ตำแจ่วพริกหยวก แหลกเลยเด้อ เฮาก็สิมาปรุงทุกคน ใส่ไปก่อน ใส่น้ำปลาก่อน น้ำปลาบ่วงน้อยหนึ่ง แป้งนัว แป้งนัวทุกคน กล้องก็อยู่ไกล เว้าก็บ่อยากแฮงปานใด กล้องมันอยู่ไกลเติบ คันตั้งใกล้ผัดกายไปพุ้น แป้งนัวใส่เยอะๆ ใส่หลายได้ บ่วงหนึ่งเลย มักนัว <laughs> มักนัว มักนัว แล้วก็น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกกะบ่สิเบิดแล้วละ เลยต้มไปทันทีใส่ อ้าว มีแต่ถ้วยน้อย น้ำปลาแดก ย่านเค็ม ซีมเอา เพราะปลาแดกเฮ็ดเองมันอยากเค็ม ทั้งบ่วงทั้งจองรวมกันเลย อยากซีมเด้เนาะ คือสิแซ่บ ตำน้ำพริกหนุ่ม จักเขาใส่จั่งใดบ่ฮู้ ฮู้แต่ว่าน้ำพริกหนุ่ม จักเขาตำจั่งใด ซีมเบิ่งดู มือก็บายถ่านดำๆ จักหน่อย เบิ่ง ใส่น้ำตาลจักหน่อย ผงนัวก็ใส่บ่วงหนึ่งเลยเด้ หยิบยาก ขั้นตอน ขี้ฝุ่นตกมาที่เทิงผม ขยะบักคำต้องซีมยาก แซ่บนะ ก็ยังเหลืออยู่ได้นะ แต่แซ่บ แต่แซ่บเขาอุ่นเลย หม้อกันสิคัดใหม่ให้ บ่ได้ดำเลยนะ บ่มักดำ มาเด้อ ทุกคน ทุกคนมากินตำมันหมากพริกหยวกนำนาตาลีเด้อ กับปิ้งปลาทูกับส้มผัก กินแบบบ้านๆ กินแบบบ้านนอกคือเก่า คู่มื้อ คู่มื้อ ได้เฮากับคนบ้านนอก กินแบบบ้านนอกนี่แหละ อาหารในเมืองก็อยากอยู่ได้ ผัดกะเพรานางก็อยากอยู่ แซ่บ เสียดายมัน แล้วเด้ เด้บางอันตัวแห่อันที่ว่าเป็นเรื่องเป็นราวย้อนมาอันนี้แหละ <laughs> ตัวแห่ตัวนี้แล้ว สุกละ กินอยู่นี่บ่ มันหนาวจากผิงไฟเด้เนาะ มันน่ะ ผิงไฟอุ่นๆ แล้วแล้วทุกคน ลมพัดขี้หมู ลมถูขี้ไก่แฮงๆ ลมอีกแล้วบัดนี้นะ ลมวืนๆ เลย ส้มผักคักๆ ไป ปิ้งปลาทู บักพริกดิบ เฮาสิคุยกินแล้วแหละ เอาส้มผักก่อน พริกดิบหน่วยหนึ่ง เผ็ดอยู่พอดี แซ่บเนาะ บ่าวบอยมาบ่ได้แม่นอีหลี บ่าวบอยมาชวนไปสูตรอัน รดน้ำ ครับ ปิ้งปลากับส้มผักมันจะเข้ากันอยู่เด้ เผ็ดเนาะ <coughs> นี่เข้ากันบ่หมากอันนี้ เอามาลองเบิ่งนะ ปัดโธ่ มันบ่เข้ากัน แซ่บๆ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อันนี้ก็แซ่บเด้อทุกคน แซ่บแฮง <coughs> แซ่บแฮง อืดนักก็บ่ทัน <coughs> โอ้ย กินก็บ่มีความสุขเนาะ สะพักคักแค้น <coughs> จักผู้ใดจมหา โอ้ย <coughs> แซ่บอยู่ แซ่บแฮงละอืนแฮงมันละสมัคร ปลาทู น้ำตาหลั่งน้ำตาไหลทุกคน โอ้ย แซ่บเด้ บักพริกตัวนี้เด้อ